Nope.
อาจจะ นี่กูมาอยู่ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดผมแชทผมนัดสาวไปเสียตัวนะครับตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย ลุงผมอยู่ไหน ลุงแม่งหลับเป็นตายเลยลุง ลุงไม่ตื่นลุงเดี๋ยวมึงไม่ตื่นภายใน3 วิกูจะกระทืบมึงนะครับ ไม่ตื่นนะครับปล่อยลุงเขาเถอะครับตามเวรตามกรรมนะไม่มีวิ่งด้วยนะครับ เอา <laughs> กด alternate ที่มึงค้างให้กูเลยเหรอโอเคนะครับเอฟเฟกต์พิเศษตอนนี้คือวาร์ปได้นะครับผม โอเคครับโอ้โหเนี่ยครับ เนี่ยพลังมันคือพลังพิเศษครับ เอาปุ่มค้างเข้ามา บทเรียนที่รู้คือตอนนี้กด alternate ไม่ได้นะครับคือถ้ากดเท่ากับชิปหายนะครับมันจะเกิดการวาร์ปเกิดขึ้นนะครับ ประตูนี่มันไม่เปิดอ่ะไอ้บ้าเอ้ยทำไมกันนะ นี่มันไม่ใช่ทางที่จะไปได้เข้าใจไหมฮะดูเหมือนว่ามันจะล็อกอะมึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่ามันล็อกปัดโธ่เอ้ย ลุงไม่บอกจริงอะทำไมลุงไม่ตื่น ลุงจะนอนอยู่บนนี้ไม่ได้ลุงเสียค่าตั๋วไหมเนี่ย ไม่ปลุกลุงเลยครับสงสัยลุงเมื่อคืน hangover มันหนักนะครับ อัดตูดลุงได้ไหมลุงผมขออัดตูดได้ไหมมันสาวที่ผมนัดไว้สงสัยจะไม่ได้ไปแล้วสงสัยน่าจะ late แล้วลุงอัดตูดลุงแทนได้ไหม <laughs> ลุงบอกกูเกี่ยวเลยด้วยไปอัดตูดสาวมึงนู่น อันนี้อะไรอะฮะ เวนเอ้ยไฟแช็กนี่มันจุดไม่ติดอะ มันจะจุดติดได้ไงมึงอยู่นอกโบกี้รถไฟมึงไปจุดข้างในไปอัดปอดอยู่ข้างในนู่นนะครับไปลมควันทุกคนให้กลายเป็นไก่ย่างศรีราชา อะไร รถไฟมันเป็นสถานที่เด็กเล่นเลยอีเด็กเด็กเป็ดเด็กกูกระทืบจมน้ำกะทิเลยเวน1 2ผูกเชือกรองเท้า3 4 lock the door 5 6 you fix 7 8 I don't believe 9 10อ่ะมึงไม่ใช่แฟนกูอ่ะ นี่กวนส้นตีนเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยไอสัตว์มึงเห็นกูใส่คัชชูไหมเวนมึงอยากลงไปนอนกองไหมครับกระทืบแม่งโลลิคอนสายโลลิคอนแบบกระทืบเด็ก <laughs> สายแบบซาดิสและ hardcore มาก เมารถไฟมึงไม่ขึ้นรถไฟมึงไม่ไปนั่งแท็กซี่ป่ะ เอาอ้วกยับเลยครับตายห่าแล้ว โอ้ลุง มึงไม่เวียนหัวหรอมึงมานั่งอ่านหนังสือในรถไฟดูรถไฟสั่นสะเทือนเลยลุงไม่เวียนหัวเดี๋ยวผมเตะกระเจิงแม่งเลยมาอะไรเนี่ย ไม่นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะอะไรวะงงครับลุงช่วยสนทนาพาเพลินให้ทีมันคืออะไร เจ้าหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้เฮี้ยนั่นน่ะเอามึงเฮี้ยใส่กูลุงมึงมีปัญหาปะฮะ นายเคยเห็น หนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดหรือเปล่าอะฮะ แบบใบฉบับไหนลุงกูมาตัวเปล่า <laughs> ฉันตามหามันทุกที่เลยนะ ลุงมันจะเจอไหมครับลุง ถ้าเกิดว่านายเจอมันแล้วก็ได้โปรดนะเอามันมาให้ฉันหน่อยสิ ลุงใช้ง่ายๆแบบนี้แหละลุงก็มีค่าจ้างเลยรู้ไหมเอาผมน่าจะเสียการเดทของผมไปแล้วผมอัดตูดลุงแทนได้ไหมลุงไปนอนเลยเดี๋ยวผม หาสิ่งที่ดีกว่าหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดให้ดู ลุงสนใจไหมลุงสนใจไหมลุง เนี่ยคึกไงไม่ได้เล่นมานานนะครับ หนังสือพิมพ์อ๋อ ผมรู้แล้วมันจะไปหาให้ลุงที่ไหน โอ้อีนี่ก็อ้วกเหมือนเดิมนะครับ เอากูเดินไม่ได้อ๋อไม่ใช่ติดประโยคสนทนาพาเพลินอยู่นะครับ น้องมีคำพูดใหม่ๆไหมพี่ต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษแบบเร่งด่วนนะ เหมือนเดิมครับอีนี่ก็เล่นมึงไม่เมื่อยตีนนะครับกระโดดไปไปมาๆเนี่ย เอาไฟแช็กจุดไม่ติด ก็บอกให้ไปจุดเนี่ยจุดใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ลุงนี้ก็ได้นะ โอ้เฮ้ยพวกอะฉันไม่เห็นนายเลยเมื่อกี้ก็มึงหลับอยู่อะมึงจะเห็นกูได้ยังไงอะจะต้องการอะไรนะ นี่ลุงปุนไหม โอ้ต้องการเด้อหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งอย่างเงี้ยเด้อในตัวฉันนะเอาไปใส่กระดาษม้วนยาใช่ไหมฮะ งั้นก็ได้เลยสิไอ้พวกอะเอาไปเลยฮะ ฉันจะให้นายอันนึงรู้ว่ากูจะหนาวตายนะตรงนี้ดีนะมึงอยู่ข้างในมึงจะหนาวได้ยังไงเขาเปิดแอร์ มันต้องหยิบอยู่แล้วครับผมชอบดูความทรมานของลุงนะครับ <laughs> ให้แม่งหนาวตายตรงเนี้ยครับ รถไฟก็ไม่เปิดหน้าต่างมึงจะหนาวยังไงก่อนนี้เอาไปเลยเดี๋ยวเนี่ยนอนกันด้วยเฮ้ยอ่ะ เยี่ยมครับหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดเราได้มาแล้วนะครับ ครับปั๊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 บ จุดลุงจุดไม่ติดเหมือนเดิมครับ ลุงไปจุดที่หน้ามึงอะนะลุงเดี๋ยวผมเปิดให้ไหมเปิดหน้าลุงอะ เปิดหน้าทีนี่คือจุดติดแน่ครับ จุดไฟแช็กไม่ใช่จุดประเด็นที่ จะวางมวยนี่แหละ แต่ลุงเนี่ยลุงอยากได้ใช่ป่ะเนี่ยลุงเอาไปเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้แหละที่ฉันกำลังรอคอยมานานแสนนานโอ้สนใจมาอ่านด้วยกันไหมพ่อหนุ่มนี่ใช่รูปแลลมแล้ว ให้มันได้อย่างงี้สิไอ้หนุ่มเอ้ยนี่แหละสิ่งที่ลุงกำลังตามหามานานแสนนานนะ ขอบใจมากนะเว้ยไอ้หนุ่มน้อย นี่เอานี่ไปสิ อะไรวะไอ้โอ้โห อ๋อ ฉันไม่ได้ใช้มันอีกแล้วอ่ะนะ ลุงก็ไปทำอะไรฮะสูบบุหรี่เนี่ยรถไฟเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจจับแม่งเลย เราได้ไฟแช็กแล้วครับเดี๋ยวเอาไปให้ไอ้หมอนั่นนะครับ ยังอ้วกเหมือนเดิมล่ะ รูปหลังไหมรูปหลังไหม สีให้ถึงที่สุดนี่ครับ แล้วอีเด็กนี่มึงก็ไม่เมื่อยหรอครับไปเล่นอย่างอื่นไหมเป็นโดดชงโดดเชือกไงเดี๋ยวถือเชือกให้ นะ น้องไม่สนใจครับ เพลินๆเลยครับ ลุงจุดไม่ติดอะสิแล้วไอ้ที่มันเหลืองๆที่หน้าลุงมันคืออะไรฮะเดี๋ยวกูเปิดหน้าแม่งให้ เอ้ยหนูโอ้ยไฟแช็กนี่มันสุดยอดไปเลยเด้อเขายืมหน่อยได้ไหม เอาไปเลยครับ โอ้ยนี่มันสุดยอดไปเลยนะ ยำมวนข้างในนี่ลุงผสมอะไรหรือเปล่าอ่ะ ผสมอะไรเขียวๆป่ะฮะลุงทำไมเพลินเงี้ย ในรู้เลยแม่หนุ่มน้อยนะนี่มันบุหรี่มวนสุดท้ายของฉันแล้วนะ คือฉันจะเลิกแล้วนะบุหรี่เนี่ยไม่ดงไม่ดูดแม่งเลยไปดูดบุรุษดีกว่าหลังจากที่ รถไฟนี่ไปถึงสถานีแล้วนะฉันจะกลับบ้านแล้วก็ไปหาลูกเมียนะนี่ดูสิเนี่ยกระดาษนี่มันรูปหมาของฉันนะก็มันน่ารักใช่ไหมล่ะ นี่ก็ตามเถอะไอ้หนูดูดบุหรี่นี่มันไม่ดีกับนายเลยนะ นี่เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยให้นายนะไอ้หนุ่มน้อยคือผมไม่ดูดบุหรี่ครับผมดูดบุรุษครับ สาวน้อยที่อยู่ขบวนรถไฟคันที่สองนั่นน่ะ อ๋อน่าจะเป็นไอ้ผู้หญิงที่อ้วกแตกอยู่ตรงนั้นนะครับ เธอทำบางอย่างของเธอหล่นก่อนหน้านี้นะ เอา อะไรหล่นวะ ฉันเห็นเจ้าเด็กนั่นนะมันเอาไปอะเด็กไหนวะไอเด็กที่เล่น เล่นกระโดดดุกดุงนั่นหรือเปล่าเด็กนี่มันต้องการอะไรจากสิ่งนั้นล่ะเนี่ยฮะ ยังไงก็ตามเถอะไอ้หนู ใจเย็นๆก่อนนะเกือบลืมไปนะการดูดบุหรี่นี่มันไม่ดีกับนายนะโอเคครับ ไม่ <laughs> ดีก็ไม่ดีครับมาเด็กเป็ดมาอะไรไปฮะมาดูดิเอ้ยคุณตรงนั้นน่ะ อะไร <laughs> คุณต้องการสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทำหล่นอย่างนั้นเหรอใช่ครับเอาหยิบคืนมามึงเอาไปแล้วไม่เอาคืนกระทืบแม่งเลยเด็กเวรเนี่ย แน่นอนแต่คุณต้องตอบคำถามก่อนนะ อะไรวะพร้อมหรือเปล่ามาสิ คุณคิดว่ารถไฟเนี่ยมันจะไปทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกอะนะ มาครับผม เราจะมาทำการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับจากห่วงที่มันกระเด็นนะครับผม วัตถุจะมีสภาพหยุดนิ่งหรือว่าเคลื่อนที่ไปเราขับรถอยู่นะครับเราขับรถไปเป็นระยะเวลานานๆนะครับผมเรามีความเร่งที่คงที่แล้วถ้าเกิด
สมมติว่าด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิมนะครับผมก็ต่อเมื่อ แรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุนะครับผมมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ
เราเบรกกระทันหันนะผมเราจะขมำใส่หน้าคอนโซลนะครับก็คือแบบ
ก็คือแบบว่า ถ้าเกิด โอ้ยเฮียหัวสมองห่วงนะครับก็
เหี้ยผมกูล่วงไปตรงไหนแล้ววะเนี่ย แม่นแน่ๆเลยฮะมากูคำนวณสุดติ่งกระดิ่งแมวละ นั่นคือสิ่งที่คุณคิดอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับหนูน้อยสิ่งที่พี่คิดมันถูกต้องนะครับพี่คำนวณมาจากทฤษฎีนิวตันเลยนะเฮ้ยนั่นผิดแล้วนะคุณคิดผิดแล้ว ผิดยังไงวะนี่กูตามหลักอิงนิวตันเลยนะเราไม่ได้ไปทิศตะวันตกหรือตะวันออกเอาอีเวนคืออะไร <laughs> คือกูไปไหนอยู่ อ๋องั้นเรากำลังไปที่ไหนอยู่เนี่ยฮะ คุณนี่มันตลกจังเลยนะ ที่คุณไม่รู้หรือว่าที่คุณขึ้นรถไฟนี่คุณจะไปทางไหนเอา <laughs> ก็ชิงของมัน เมื่อคุณลุงตอบคำถามคุณหนูแล้วเนี่ยนะ เอา ได้มาเฉยครับโอ้ยาครับผม คุณเอาไปให้พี่สาวคนนั้นจะดีกว่านะอ้วกแตกอ้วกแตนหมดแล้วนั่นน่ะเขาไม่สบายนิดหน่อยนะไม่นิดหน่อยละมั้ง <laughs> อ้วกขนาดนั้น โอ้นะครับหนูก็เป็นคนดีนี่ว่าลุงไม่กระทืบนะถ้าลุงมีอมยิ้มไหมลุงสนใจอมยิ้มในกระเป๋าลุงไหมลุงโรลิคอนนะลุงเปย์ โอเคนะครับผม เธอกำลังตามหายานี่หรือเปล่าฮะ โอ้แม่งฟื้นทันทีครับ โอ้นี่มันเยี่ยมไปมากๆเลยนะ โอ้ยคุณช่วยชีวิตฉันไว้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ถูกต้อง คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เอาทำไมอ่ะก็ผมจะไปหาแฟนสาวเพื่อเปิดซิงตัวเองครับฟังนะ คุณต้องไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ตามฉันมาเอา อะไรวะไออีเด็กนั่นไปไหน แล้วเธออยู่ไหน เอา ไปไหนละ ตามฉันมาแล้วคุณอยู่ไหน โอ้ my god นี่เรานี่เอา โอ้ my god ร้อนกว่าเดิมอีกครับ เดี๋ยว โอ้วิไปต่อได้แล้ว ไม่ไปต่อแล้ว <laughs> ทำไมมันมืดเลยเรื่อย อย่านะโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหใคร มันชักว่าวใส่ประตูเนี่ยโอ้โหโคตรลุงลังเลย ลุงใช่ไหมเมื่อกี้ ลุงเห็นผมแล้วลุงหวั่นไหวไหมลุงใจเกเรป่ะฮะ โอ้โหลุงแม่นกระจายเลย ลุงเกินไปไหมลุงเสี้ยม ลุงไม่ชักใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ลุงนอนนะฮะเดี๋ยวอะไรของน่ะ เอ๊ะ ไม่มีกูหลอนไปเองด้วย มันเปิดไม่ได้อะนะ โอ้ชิตแม่สาวน้อยคุณหลอกผม เดี๋ยว นี่มันอีเด็กเปรตนี่ว่ะ มาเธอคืบคานเข้ามาโอ้ยกลายเป็นพญาแมงมุมไปแล้ว โอ้ my god นี่กูจะโดนแดกดูเนี่ย โอ้ โอ้ปล่อยฉันออกไปที แล้วเข้าทางนี้ แม่นางนวลนางสาวสวยไปนะอ่ะไม่เปิดแต่แรกวะไม่ให้กูลุ้นทำไม โอ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย ในเกิดจะกลายเป็นอาหารของเธอไปแล้ว อีเด็กนี่มึงกินผู้ใหญ่เหรอ เมื่อกี้กูเพิ่งจะแดกมึงไปสดๆร้อนๆกูโรลีคอนเว้ยฮะ มึงจะแดกผู้ใหญ่เหรอ หรือแย่กว่านั้น <laughs> คืออะไรวะ คือโดนกินตับโซเดียมคอมนะครับเป็นอะไรที่เพลินๆนะครับ ฟังนะ ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันน่ะ แต่ว่าเธอต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะเข้าใจไหม รถไฟเนี่ยมันไม่ได้พามึงกลับบ้านหรอกนะมึงเข้าใจไหมที่มึงมาเนี่ยฮะ ทั้งหมดที่มึงต้องทำก็คือฟังกูนะ มึงต้องหมุนรอบๆตัวไป7 รอบ ทำไงวะ <laughs> อ่ะ ได้ยินไหม7 รอบเนี่ยฮะทำเป็นไหมฮะ อย่าลืมแล้วกัน7เลยยอดปะ ยังจะมา7เลยยอด ดูเหมือนว่านี่จะเป็นป้ายที่ฉันจะต้องลงแล้วนะ รถไฟนี่มันจะไปไหนวะเนี่ย เราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง จำไว้7เบิ้ล ตุ้มตุ้มเอาแบบเบิ้ลเบิ้ลไปเลยนะ7ตุ้มตุ้มอ่ะแล้วนางหายไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวมึง รถไฟวิ่งอยู่แล้วมึงลงไปยังไง เอา กูวนครบ7แล้วเหรอ นี่กูวนครบ7แล้วเหรอฮะ โอ้นะครับผมทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือกูหลอนไปเองนะครับ เยี่ยม โอเคครับผมโอ้ออกไปได้แล้วนะครับถึงสถานีเป้าหมายแล้วนะ ไม่นวลนางหนึ่งน้องกิฟซี่หมดกาแล็กซี่เธอขยี้เด็ดสุดนะครับจะจบนะฮะจบแล้วนะครับผมขอบคุณที่เล่นนะครับผมกด X เพื่อ เล่นอีกครั้งนะครับเล่นทำป้าอะไรนะครับเข้าไปก่อนนะครับผม ไปจบคลิปก่อนนะครับโอเคนะครับผมมันก็ ขอลากันไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็จะลืม กดถูกใจกด Subscribe นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรปัญหาอยากใส่เดี่ยวกูก็อยากเปิดกูก็คอมเมนต์มานะครับพูดเล่นแนว <laughs> โอเคผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมนี่คือเกม LastTrainHome นะครับผมรถไฟกลับบ้านนะครับ บ๊ายบาย
Yo.